สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวข่าวเศร้านะครับเชอราอูริเย่เสียชีวิตลงแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดข่าวกันรวมไปถึงการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลเจอกับไลป์ซิก แล้วก็ลิเวอร์พูลของเรานะครับมีการปรับเปลี่ยนแผนนะครับอาจจะต้องลงตลาดในเดือนมกราคมนี้นะครับเพื่อฝ่าวิกฤตตัวเจ็บทั้งหมดติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามยาถ่ายระบายท้องถ่ายไขมันลดน้ำหนักได้ รวมไปถึงยาธาตุจอมทองนะครับขับลมท้องเฟ้อขับลมในกระเพาะนะครับท้องอืดท้องเฟ้อใช้ได้นะครับสนใจไปที่ร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าสอบถาม สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะ มาเริ่มต้นข่าวสารกันเลยนะครับไล่เรียงกันไปก่อนอื่นนะครับมาดูเรื่องราวของเชอราอูริเย่กันก่อนนะครับตำนานกุนซือของเราคนนึงแหละนะครับ เสียชีวิตลงแล้วนะครับด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะครับหลังจากต่อสู้กับปัญหาโรคหัวใจมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็เสียชีวิตลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตำนานของเราอย่างแท้จริงนะครับมีไม่ว่าจะเป็นสโมสรของเราเนี่ยก็ออกแถลงการ เชิดชูเกียรตินะครับว่าเขาคือหนึ่งในครอบครัวของสโมสรเรามาอย่างยาวนานนะครับ พาเราเนี่ยคว้าแชมป์มามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราได้แชมป์ทริปเปิลแชมป์ใช่ไหมช่วงปี สองพันหนึ่ง นะครับ สองพัน สองพันหนึ่ง แถวนั้นแล้วก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของยุคปี สองพัน เหมือนกันแล้วก็เนี่ยเราพวกนักเตะในรุ่นคราว ที่ทันเชอราอูริเย่เนี่ยก็ออกมาโพสต์ รำลึกถึงนะครับไว้อาลัยถึงเชอราอูริเย่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับหรือว่าจะเป็นเจมี่คาราเกอร์ไมเคิลโอเว่นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งฟิลทอมสันนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยของ เชอราอูริเย่ก็ตามนะครับก็ต่างรำลึกถึงทั้งนั้นล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ทันนะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นนั้นนะ เจอร์เก้นคล็อปเองนะครับก็ทันเชอราอูริเย่เช่นกันนะครับอาจจะไม่ได้ คือไม่ได้ว่าทันในยุคนั้นนะแต่หมายถึงว่ามารู้จักในช่วงหลังเป็นหนึ่งในกุนซือที่เจอร์เก้นคล็อปก็ให้ความเคารพนะครับเขาบอกว่าเป็นวันที่เศร้ามากๆเจอร์เก้นคล็อปบอกนะครับว่าการจากไปของเชอราอูริเย่เนี่ย เขาเคยเจอกับเชอราอูริเย่เนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีความสัมพันธ์พิเศษต่อกันเขาคือโค้ชที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับและในฐานะบุคคลเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าตอนที่ ได้คุยกับอูริเย่ทุกครั้งเนี่ยรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับที่อูริเย่มอบให้นะครับนี่คือการสูญเสียที่ ครั้งสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับผมเคยเจอเขามาก่อนเนี่ยตอนที่ตอนก่อนที่ผมจะมาลิเวอร์พูลผมก็เคยเจอเขามาก่อนทีนึงแล้วพอผมย้ายมาลิเวอร์พูลปุ๊บมาคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ย หนึ่งในข้อความที่ส่งมาอวยพรผมก็คือเชอราอูริเย่และซึ่งผมก็งงมากเฮ้ย เฮ้ยจำไม่ได้ว่ะว่าครั้งหนึ่งเคยมีเบอร์ของอูริเย่หรอวะเพราะว่าอูริเย่ส่งส่งข้อความยินดีมาตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาสู่สโมสรนะครับดังนั้น คล็อปเองก็มีความสัมพันธ์พิเศษกับอุลลิเย่ร์เช่นกันนะครับก็ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนก็ มีความรู้สึกดีๆถึงอุลลิเย่ร์ด้วยนะครับก็ร่วมไว้อาลัยกันนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้จับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลเจอกับ ทางด้านแอร์เบไลซิกนะครับจับสลากออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเลขแรกเนี่ยลิเวอร์พูลจะเตะในวันที่สิบหก นะครับสิบหกกุมภาพันธ์ปีหน้านะ ส่วน <coughs> เลขแรกนะครับเป็นการไปเยือนก่อนนะไปเยือนที่บ้านของแอร์เบไลซิก ส่วนเลขที่สองนะครับเตะวันที่สิบมีนาคม นะเตะคนละเดือนกันนะครับกุมภากับมีนา โอเคเลขที่สองเล่นในบ้านของเราแอนฟิลด์ ทีนี้มาดูคู่อื่นกันหน่อยครับว่าผลการจับสลากมันออกมาแบบไหนนะครับแมนซิตี้เนี่ยเจอกับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเจอกับลาซิโอ เชลซีเจอกับแอตเลติโกมาดริดนี่ปีนี้เราเลี่ยงไม่เจอแอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่าลิเวอร์พูลเจอกับแอร์เบไลซิกอย่างที่บอกไปยูเวนตุสเจอกับปอร์โต้ครับยูเวนตุสได้ในทีมที่หลายๆคนอยากเจอนะครับนั่นก็คือปอร์โต้ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับบาร์เซโลนา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับเซบียาและก็เรอัลมาดริดเจอกับอตาลันตา นะครับนี่คือผลการจับสลากรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นะครับโอเคก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับลิเวอร์พูลเจอกับไลป์ซิกเนี่ยมันก็คงต้องย้อนกลับไปว่าเวลาลิเวอร์พูลเจอทีมจาก เจอทีมจากเยอรมันเนี่ยในทุกรายการเนี่ยลิเวอร์พูลมีผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า ลิเวอร์พูลมีสิบเกมหลังสุดที่ยอดเยี่ยมนะครับกับการเจอทีมจากเยอรมันทุกรายการนะครับทั้งรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็รายการยูโรปาลีกด้วย ลิเวอร์พูลชนะเจ็ดเสมอสามไม่แพ้มาสิบเกมแล้วนะครับกับการเจอทีมจากเยอรมัน แล้วก็แพ้หนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี สองพันสอง นู่นนะครับแพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับถือได้ว่าสถิติการเจอจากทีมเยอรมันเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนทางด้านแอร์เบเดซิกเนี่ยก็โพสต์ทวิตเตอร์เหมือนกันนะว่า อ่ากำลังเฝ้ารอนะครับให้นาบีเกต้ากลับคืนถิ่นเก่าอารมณ์แบบว่า อ่าการเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราจะได้เจอกับนักเตะเก่าของเราด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เนาะ ก็เนี่ยครับ <coughs> ขออภัยยังไม่หายไอนะ นี่คือผลการจับสลากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีนี้ ผลการจับสลากออกมาแบบนี้เนี่ยมีคนหนึ่งนะครับที่เราคิดถึงมากๆนั่นก็คือเตียโกอาคันทาร่านะครับ แกออกมาโพสต์ Twitter นะครับ นะโพสต์ Twitter โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับเป็นแบบว่าลงรูปรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบนี้ <coughs> ให้ดูใกล้ๆแบบเต็มๆนี่เตียโก้แกอัพรูปตัวเองเลยนะครับว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ แอล เอฟ ซี UCL Draw รอบจับจับสลากนะครับ ซึ่งออกมาโพสต์สั้นๆแค่นี้ครับแต่ สิ่งที่ตามมาคือแฟนบอลหลายๆคนเนี่ยเฮ้ย อุ้ยเราต้องการคุณรีบๆกลับมาเลยเตียโก้ตอนนี้นะรีบกลับมาหวังว่าคุณจะหายกลับมาเร็วโดยเร็วที่สุดรีบกลับมาเถอะตอนนี้เราวิกฤตแล้วเราอยากเห็นคุณกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเร็วๆโดยที่สุดนะคือเตียโก้ออกมากระพือภาพนี้ภาพเดียวแล้วหลายคนหวังว่าเตียโก้จะกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับผมก็เข้าใจหัวอกแฟนบอลนะเพราะตอนนี้ เราอยู่ในช่วงของวิกฤตจริงๆเหมือนกันนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่เราเสมอกับทางฟูแล่มนะครับหลังจากที่เราเสมอกับทางฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เจมส์เพียสนะครับก็ออกมาเขียนบทความนะครับ อัปเดตข้อมูลรวมไปถึง แสดงมุมมองนะครับของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ว่า กำลังอยู่ในช่วง วิกฤตเลยสำหรับปัญหานักเตะบาดเจ็บเนี่ยแล้วโดยเฉพาะยิ่งในเกมที่เจอกับฟูแล่มในเกมที่เกมรุกเราฝืดเคืองเนี่ยทั้งเกมมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่หกครั้งเนี่ย สิ่งในบรรดาตัวเจ็บทั้งหมดที่เรานึกถึงคือใคร เจมส์เพียสบอกว่าเรานึกถึงเตียโก้มากที่สุดเลย เพราะเตียโก้เนี่ย คือสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปไปงัดกับบอร์ดมาคือตอนแรกบอร์ดมันก็ไม่อยากให้ซื้อเตียโก้เพราะว่าอายุเยอะแล้วด้วยอะไรด้วย บวกกับยุคโควิด สิบเก้า ที่เงินก็กำลังร่อยหรอ มีปัญหาการเงินแต่เจอร์เกนคล็อปไปพยายามบอกกับบอร์ดว่าเฮ้ย บอร์ด ไม่ได้นะถ้าเราอยากจะ มีการแข่งขันในซีซั่นนี้ที่ดีอ่ะเราจำเป็นต้องเสริมนะเดียโก้โชต้าเนี่ยต้องเสริมต้องมีตัวรุกสำรองนะ อ่าเตียโก้อาคันทาร่าเนี่ยขอเถอะอายุยี่สิบเก้าแต่ว่าเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นมิติใหม่นะคือเราต้องมีมิติใหม่ที่สามารถสร้างเกมจากตรงกลางได้เจนคล็อปไปบอกกับบอร์ดแล้วบอร์ดก็ยอมครับ บอร์ดบริหารยอมเจอร์เกนคล็อปครับ ก็เลย นั่นแหละคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลวางแผนมาแล้วซื้อซิมิคาร์ดเพื่อเอามา backup โรเบิร์ตสันซื้อเตียโก้เพื่อมาเพิ่มมิติเกมรุกในแดนกลางซื้อโชต้าเพื่อมาสลับหมุนเวียนกับซาร่ามาเน่ฟิมิโน แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ สามคนที่ซื้อมาใหม่ เจ็บหมดครับแล้วเกมล่าสุดเกมที่เราต้องการคนที่ผ่านบอลที่มันเป็น บอลพิเศษบอลยาวบอลสั้นหรือว่าบอลทะลุช่องที่มันพิเศษพิเศษจากเตียโก้เนี่ยเราไม่มีมันเลยทำให้นั่งมานั่งคิดถึงเตียโก้อาคันทาร่าเหมือนกันอันนั้นก็คือสิ่งที่เจมส์เพียสเขียนแล้วก็เห็นภาพพอสมควรการที่เราใช้มินามิโนะเนี่ยเจมส์เพียสบอกว่าส่วนหนึ่งโอเคละมันก็เป็นโอกาสของมินามิโนะแต่ส่วนหนึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า มันเป็นเพราะว่า กองกลางเราเจ็บเยอะมากตอนนี้มันก็เลยทำให้เราจำเป็นต้องเหมือนกับขอร้องมินามิโนะให้ไปเล่นกองกลางด้วยซ้ำทั้งๆที่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของมินามิโนะเออแล้วตัวเจ็บตอนนี้กองหลังก็เจ็บเพียบเลยใช่ไหมครับฟันไดโกเมสนะครับ เจมส์มิลเนอร์นาบีเกต้ากองกลางล่าสุดก็เจ็บอีกมาติปก็เจ็บหลังแต่ว่ามาติปอาจจะไม่หนักนะมาติปอาจจะทันเกมเจอกับสเปอร์คือแค่มีอาการเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตึงเครียดที่บริเวณหลังนิดหน่อยนะครับดังนั้นมาติปเนี่ยน่าจะทันเกมกับสเปอร์ในวันพุธนี้นะครับ นะตอนนี้ก็กำลังลุ้นความฟิตของออกเลดแชมเบอร์เลนว่า จะฟิตเต็มถังเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยพอเราไม่มีโชต้าอย่างที่เราทราบกันว่าโชต้าหายไปกี่สัปดาห์ครับโชต้าหายไปเดือนครึ่งถึงสองเดือนโดยประมาณนะ ซึ่งนั่นแหละมันเราจะพลาดใช้โชต้าประมาณสิบกว่านัดเลย ปัญหาสำคัญคือในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยฟิมิโน่ก็ฟอร์มตก มาเน่เนี่ยก็ฟอร์มตกนะครับสถิติของมาเน่เนี่ย expected goal นะครับ เขาจะ ดีมากๆแต่จนถึงตอนนี้ มาเน่ค่า expected goal หรือว่า ค่าการยิงโอกาสทองของมาเน่น้อยลง นะครับแล้วก็ประตูที่มาเน่ยิงซีซั่นนี้ก็น้อยลง เรียกได้ว่ามาเน่ฟอร์มตก ฟิมิโน่ฟอร์มตกเหลือเพียงซาร่าคนเดียวแต่ซาร่าก็อ่อนล้าเหลือเกิน การที่จะพึ่งแต่ซาร่าซาร่าซาร่าก็อ่อนล้าเหลือเกิน ขณะเดียวกันตัวสำรองโอริกี้ตอนนี้พึ่งอะไรไม่ได้เลย นะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้ โอ้โหมันเข้าสู่ช่วงวิกฤตเหมือนกันที่เป็นปัญหาที่เราจะต้องพยายามให้มาเน่คุณจะต้องรีบคืนฟอร์มแล้วล่ะฟิมิโน่คุณก็ต้องรีบคืนฟอร์มต้องรีบยกระดับตัวเองกลับมาแล้วล่ะซาร่าซาร่าเองก็ต้องแบบต่อสู้กับอาการอ่อนล้าซาร่าดูจะเป็นคนที่ฟอร์มดีที่สุดในสามตัวรุกของเรานะครับ อ่ะก็ลุ้นกันต่อไปคืออีกคนหนึ่งที่เราต้องลุ้นได้คือเซอร์ดานชากิรี่ ถ้าชากิรี่กลับมาอย่างน้อยก็จะมีคนมาแบ่งเบาภาระอีกหนึ่งคนสำหรับแนวรุกนะครับ ก็ลุ้นครับ นะ ทีนี้ อย่างที่บอกว่าว่ามันเป็นวิกฤตนะครับในบรรดาตัวเจ็บของทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่มีทีมไหนแล้วครับที่จะเจ็บเยอะเท่ากับลิเวอร์พูลในปีนี้ครับ เราพูดกันมาหลายรอบแล้วนะครับตัวเจ็บเป็นหางว่าวครับ ทีนี้ครับสื่ออย่าง The Sunday Sunday World นะครับสื่อในไอร์แลนด์นะครับ เขาก็เปิดเผยแหล่งข่าวของฝั่งเขานะครับนะ โดยเควินพาวเมอร์นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย เปลี่ยนแผนแล้ว เปลี่ยนแผน แล้วว่าน่าจะต้องมาลงตลาดในเดือนมกราคมนี้ตอนแรกสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนเนี่ยตอนที่ลิเวอร์พูลก็วิกฤตนะแต่คงไม่ได้ยังไม่ได้วิกฤตเท่านี้เนี่ย เอ่อแล้วก็ตอนนั้นน่ะยังรอดูอยู่ว่าผลการแข่งขันในเดือนมกราคมลิเวอร์พูลจะเจอผลกระทบมากแค่ไหนเอ้ยในเดือนธันวาคมอ่ะลิเวอร์พูลจะเจอผลกระทบมากแค่ไหนปรากฏว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเริ่มเจอผลกระทบกับผลการแข่งขันด้วยนะแล้วก็มีตัวเจ็บเพิ่มเติมอีก ทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแผนว่าจากตอนแรกที่จะไม่ลงตลาดในเดือนมกราคมตอนนี้อาจจะต้องกลับมาลงตลาดในเดือนมกราคมนะครับด้วยสถานการณ์ตอนนี้เลยนะครับตัวเจ็บเพียบนะครับ ตัวที่ซื้อมาใหม่ก็เจ็บอย่างที่บอกไปนะทีนี้ คนที่เป็นเป้าหมายนะครับทางด้านเควินพาลเมอร์ระบุนะครับไปที่ไดโยอูปาเมกาโน่กับ โอซานคาบักเนี่ยเขาบอกเป็นเป้าหมายแน่ๆแต่ในมุมหนึ่งทางทีมงานของลิเวอร์พูลก็ยังสงสัยว่าถ้าซื้อ สองคนนี้มาคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาเสริมหลังเนี่ย สองคนนี้ไม่ได้เล่นในลีกอังกฤษ กลัวว่าจะต้องมีปัญหากับการปรับตัวด้วย นะครับ ดังนั้น เขาก็เลย เชื่อว่าอีกหนึ่งเป้าหมายเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากกว่านั่นก็คือเบนไวท์ครับ เบนไวท์กองหลังของไบรตันวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นเล่นในอังกฤษอยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าถ้าไบรตันพร้อมขายในเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลก็อาจจะพร้อมซื้อในทันทีเลยนะครับ นะ นั่นคือเรื่องราวที่เขาเขียนบอกมาว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องลงตลาดเปลี่ยนแผนลงตลาดในเดือนมกราคมนี้จากแหล่งข่าวของ The Sunday World ที่เขาสอบถามไปยังแหล่งข่าวของสโมสรของฝั่งเขาซึ่งผมก็ยังไม่ชัวร์ว่า แหล่งข่าวจาก Sunday World น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าวิเคราะห์จากความเป็นไปได้จากปัจจุบันที่นักเตะมันวนเวียนกันเจ็บขนาดนี้แล้วก็ ประกอบกับผลการแข่งขันที่เริ่มออกมาไม่ดีเริ่มเสมอบ่อยครั้งเนี่ยโดยเฉพาะเกมเยือนที่ไม่ดีเนี่ย อาจจะทำให้จะต้องลงไปซื้อกองหลังสักคนหนึ่ง เพื่อมาทำให้กองหลังเราเสถียรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีตัวทยอยจะหายเจ็บกลับมาด้วยมันก็จะพอดีพอดีกันนะครับทิ้งท้ายมาดูกันที่กองหลังคนนี้นะครับของโอลิมเปียกอสนะครับรูเบนเซเมโดนะครับก็เคยตกเป็นข่าวกับเราเหมือนกันสื่อกรีซก็เคยรายงานนะครับ เป็น เป็นชาวโปรตุเกสนะติดทีมชาติโปรตุเกสด้วย ล่าสุดในเจ้าตัวก็สัมภาษณ์กับสื่ออย่างโอโจโกนะครับสื่อในบ้านเกิดในฝั่งโปรตุเกสนะครับ โดยนักข่าวก็ถามนะครับว่าคุณมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้นรวมไปถึงหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างเขาก็บอกว่าอืมผมก็ได้ยินข่าวมาบ้างนะการที่ผมมีข่าวกับทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกภาคภูมิใจเหมือนกันนะเออแต่ว่าก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตามผมจะไม่พูดถึงชื่อสโมสรเหล่านั้นหรอกเพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยถ้าผมจะไปพูดถึงชื่อทีมเหล่านั้นทั้งๆที่ผมเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับโอลิมเปียกอสไปดังนั้นเป้าหมายของผมตอนนี้คือการ โฟกัสกับโอลิมเปียกอสนะครับดังนั้นก็น่าจะต้องตัดคนนี้ก็ออกไปก่อนนะในเดือนมกราคมนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือข่าวสารในวันนี้นะครับก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับไม่ว่าจะเป็นยาธาตุจอมทองหรือว่ายาถ่ายหนึ่ง สอง สามยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็รวมไปถึง ขับไขมันด้วยลดไขมันลดน้ำหนักได้นะครับรวมไปถึงยาธาตุจอมทองนะครับกรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะ สนใจไปที่ร้านขายยาทั่วประเทศหรือสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น subscribe แล้วเติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆคอนเทนต์จากช่องของผมมันจะแจ้งเตือนเลยนะครับกดกระดิ่งนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ